ต่อช่วง 2ครับ
ชุดที่สองครับอาจารย์
ช่วงที่2
เมื่อกี้ก็ค้างกันไว้เรื่องเกี่ยวกับ
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม
ครับ
คุณหมอขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับขออนุญาตคุณหมอน่ารักนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
คืออย่าง เขาเรียกช่วงอะไรอะ ตรงประเด็น
ตรงประเด็น
อยากพูดอะไรที่ตรงประเด็นนิดนึง
<laughs> ครับ
เห็นยาที่วางอยู่นี่ไหมครับ
ครับอาจารย์
จริงๆก็ไม่ได้ขายยานะครับ
อืม
เพราะจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ ไม่ใช่มาออกรายการแล้วมาขายของกัน
ครับ
ให้ความรู้ดีกว่า
อืม
อันนี้ตั้งโชว์เฉยๆว่ามันเป็นยาไทย
ตั้งโจ สวยงาม ครับ
ว่ามันเป็นของไทยมันเป็นยาไทย
ว่ามันเป็น
ภาพแค่นั้น
นี่มันเป็นวิวัฒนาการของยาดีกว่าอาจารย์ว่าโบราณก็เป็น
ไม่เดี๋ยวนี้หมอดูไอ้ดาวเทียมอ่ะ
ขายยาหมด
โอ้ อะไรกันนะกันหนาก็ไม่รู้
ใช่ไหม
แล้วอยากบอกท่านผู้ชมเลยครับ ยาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นยาแผนตะวันออก แผนตะวันออกหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นแผนไทยแผนจีนแผน
ครับ
พม่าแผนเขมรแผนอินเดียแผนอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะแผนไทยกับแผนจีน
อายุรเวท ประมาณนั้นครับ ครับ ครับ
ถ้าเผื่อเป็นยาที่เข้าสมุนไพรตัวเดียว
อืม
เราไม่เรียกว่ายานะครับ
เราเรียกว่าสมุนไพรเดี่ยว
สมุนไพรแค่นั้น
ครับสมุนไพรเดี่ยวด้วยครับอาจารย์
เป็นสมุนไพรเรียกว่ายาไม่ได้เพราะมันไม่ได้เป็นยา
ยาต้องอย่างต่ำ2ชนิดถึง3ชนิดขึ้นไป
ถ้าใส่สมุนไพร2ตัวขึ้นไป
ครับผม
ถึงจะรวมเรียกว่าเป็นยาได้
ยาได้ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ขายกันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสมุนไพรตัวเดียวเนี่ย อันตรายไหมครับ
อันตรายครับอาจารย์
อันตรายในระยะยาวปลอดภัยในระยะสั้นแค่นั้น
ใช่ครับ
อยากให้ความรู้เลยตรงนี้
อืม
ว่ามันอันตรายจริงๆเช่น มะรุม
กินโอ้กินเยอะเลยครับอาจารย์
เช่นขมิ้นชัน
อืมกินท้องอืด
เช่นฟ้าทลายโจรกินกันจนตับพัง
<laughs> ครับ
หรืออะไรหรือสมุนไพรชื่อแปลกๆที่นำเข้าจากต่างประเทศบอกว่ามาจากสเปนอ่ะผมดูนะมาจากสเปนมาจากจีนมาจากแอฟริกาอะไรก็ไม่รู้เป็นสมุนไพรตัวเดียวทั้งหมด
อืม ใช่ครับ
แล้วกินต่อเนื่องไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
มันอันตรายยังไงคุณคิดดูดิ ท่านผู้ชมคิดดูดิ กินเขาเรียกเหมือนกินอะไรกินตัวยาซ้ำซากอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นตัวยาเดี่ยวอ่ะตัวยาซ้ำซากกันนานๆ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 สมุนไพรชนิดเดียวกินนานๆมันสะสมเหมือนกัน
อืม
ไอ้ที่บอกไม่สะสมขับออกไม่จริง เพราะว่ามันจะไม่ทันขับออก
ครับ
พอมันจะออกคุณก็เอาเข้าไปใหม่
อืม
มันไปออกตอนไหนครับถามหน่อย
ออกตอนไหนตอน
แล้วมันไม่อันตรายได้ยังไงครับผมละงง
<laughs>
เพราะว่าพอมันจะออกคุณก็เอาเข้าไปพอมันจะออกคุณก็เอาเข้าไป input output input output กันตลอดเวลาบางที
ใช่
output มันไม่ทัน input
อืม
คือออกน้อยเข้ามาก
เข้ามากกว่าก็สะสมเพิ่มเติมมา
มันก็สะสม เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ท่านผู้ชม
ครับ
อย่ากินยาสมุนไพรตัวเดียวเป็นเวลาติดต่อกันระยะยาวเกินกว่า30วัน
ถือว่าอันตรายแล้วเนาะ
เกินกว่านั้นไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง
อย่างยิ่งนะเด็ดขาดเลยครับห้ามทำ
อย่างยิ่งเด็ดขาด แล้วที่สำคัญ ไม่มีสมุนไพรตัวเดียวๆตัวเดียวที่ไหนในโลกใบนี้ไม่ว่าจะมาจากทวีปไหน
ครอบจักรวาล ครอบจักรวาล
จะมาจากไทยจะมาจากจีนจะมาจากสเปนจะมาจากแอฟริกาใต้หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับอาจารย์
ที่มันครอบจักรวาลไม่มี
ไม่มีอยู่แล้ว
อันนี้ขออนุญาตพูดตรงประเด็นเลยนะครับ
ครับ
ซื่อๆไม่ใช่การค้าเนี่ยครับไม่มีครับ ไม่มีสมุนไพรตัวเดียวใดในโลกนี้ที่กินแล้วรักษาได้ทุกโรคจริง
ถูกต้องครับอาจารย์ อย่างบาง
ยาที่เป็นตำรับยาเนี่ยทำมาแล้วเนี่ยมันยังรักษาทุกโรคไม่ได้เลย
ใช่ครับ
รักษาเป็นเฉพาะโรคเพราะฉะนั้นไอ้สมุนไพรตัวเดียวตัวเดียวเนี่ย
โอ้
มันจะครอบจักรวาลได้ขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับโบราณก็ไม่ได้กล่าวไว้นะอาจารย์
โบราณก็ไม่เคยกล่าวไว้ครับแล้วกินคนหนึ่งกินแล้วบอกว่าดีไม่ใช่ว่าเรากินแล้วจะดีตามนะครับ
ถูกต้องครับท่านผู้ชมเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันโรคเดียวกันที่มาของโรคมันไม่เหมือนกัน
ใช่
ปวดเมื่อยเหมือนกันปวดเข่าเหมือนกันคนนี้บอกว่ากินตัวนี้ที่เธอหายฉันเอามากินบ้างไม่หาย
อ้าว
มันจะไปหายได้ไงเหตุที่ทำให้ปวดมันต่างกัน
อืมใช่ครับ
พอสมุฏฐานต้นเหตุต้นต่างกันเนี่ย การรักษาก็ต่างกัน
ต้องแตกต่างกันไป อย่างที่มาหาเรา ใช่ไหมครับเกี่ยวกับการปวดเมื่อยบางคนก็ต้องนวดบางคนไม่ต้องนวดแค่เผายาก็หายแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเนี่ยอยากจะพูดมานานแล้วว่า
ครับ
มันไม่ถูกต้องครับ อย่าไปหาซื้อมากินเปลืองตังค์และที่สำคัญที่สุดในเรื่องของอาหารนะครับ
ครับสำคัญที่สุดเลย
เรื่องเป็นอย่างนี้ครับ วิตามินเสริมครับ
อ้าว
อาหารเสริมทั้งหลายแหละถามว่ากินแล้วดีไหม
ดีดีครับอาจารย์
ดีที่สุขใจว่าฉันได้กินของที่มีประโยชน์ใส่ปากแค่นั้นจริงๆนะ
ครับอาจารย์
แต่ต่อกายมีไหม ลงอีหลอบเดียวกันครับ
คือดีระยะแรก
ใส่วิตามินซีเข้าปากทุกวันใส่วิตามินอีวิตามินดีใส่สารสกัดจากองุ่นใส่สารสกัดจากเปลือกมังคุดใส่บ้าเข้าไป
อ่า
ในปาก
ครับ
คุณคิดว่ามันดีไหมครับ ดีจริงเหรอครับ
อืม ไม่แน่ ถ้าคนไม่รู้ก็ดีครับอาจารย์
ได้แค่ความสบายใจว่าฉันกินของที่เป็นประโยชน์เข้าไปแต่ประโยชน์ทางกายนั้นไม่ได้เลยครับ
<laughs> อืมได้ประโยชน์ทางใจเนาะ
โอ้ยกินไปเถอะเห็นผลในระยะยาวก็ไม่จริงอีกครับ
อืม
ดีที่สุดถูกต้องที่สุดเหมือนที่กระทรวงสาธารณสุขเขาบอกอะครับ กินอาหารให้ครบค่าหมู่นี่ถูกต้องที่สุด
ใช่ครับ ดูแลออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยแหละ
นั่นแหละถูกต้องที่สุดแล้วคนเราชอบมาอ้างงี้ฉันไม่มีเวลาออกกำลังกาย
อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อย 2-3ครั้ง อืม
ฉันไม่มีเวลาทำกับข้าว
โอ้
ฉันเลยต้องกินวิตามินมาอาหารเสริมเพื่อชดเชยสิ่งที่ฉันทำไม่ได้มันชดเชยไม่ได้ครับ
นี่ผมมีเคสตัวอย่างหนึ่งคนไข้ของผมเองครับอาจารย์ ทำงานอยู่ชั้นที่11
ครับ
อายุท่าน60แล้วนะ ท่านไม่มีเวลาไปออกกำลังกายที่เราคุยกันไว้แต่ท่านอาศัยโดยการไม่ขึ้นลิฟต์ครับ
ครับ ครับ
เดินขึ้นเดินลงเอา นี่ถือเป็นการออกกำลังกายโดยอย่างหนึ่งเลยนะ
โอ้
คนทำงานออฟฟิศเนี่ยครับอาจารย์
แล้วก็แข็งแรง
แข็งแรงครับปกติเดินปกติหลังยังตรงอยู่เลย60แล้ว
เนอะโอ้โหสุดยอด
ครับ
นี่ไงฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
พยายามมองอะไรที่มันอยู่รอบตัวที่มันทำให้เกิดประโยชน์ที่สุดดีที่สุดแค่นั้นเอง
ใช่ แล้วคุณคิดดูสิไปซื้อของพวกนี้มันถูกที่ไหนอะ
โอ้ไม่ได้ถูกนะฮะ
ผมเห็นสมุนไพรตัวเดียวที่ขายกันทางทีวีไอ้ดาวเทียมพวกนี้นะ
ครับ
แพงเหลือเชื่อ
อืม
ผมยังนั่งคิดอยู่เลยโหราคามันขนาดนี้ได้ยังไงอะผมผลิตยาสมุนไพรผมรู้ราคา
ใช่เรารู้หมดเลย
ว่าของแต่ละอย่างมันราคาเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณเท่าไหร่ใช่ครับ
แล้วคุณทำออกมาได้ยังไงขายออกทีวีกันราคาขนาดนี้เนี่ยผมเห็นแล้วก็โอ้ตายผมจะโดนยิงไหมเนี่ยออกมาเนี่ย
<laughs>
แต่จริงๆนะผมอยากบอก
ครับ
แบบซื่อสัตย์ด้วยความจริงใจว่า
ว่าเราทำด้วยความสุจริตจริงๆแล้วก็
มันเป็นอย่างนี้นี่
ยาจะดีไม่ดีมันอยู่ที่ ควรก่อนที่จะกินเราควรที่จะศึกษายาก่อน
ยาสมุนไพรเหมือนกันครับ
ครับ
ถ้าจะซื้อยาสมุนไพรกิน หนึ่งกฎเลยมีดังนี้
ครับ
อย่าซื้อข้างวัด
อืม
ชอบขายกันนั่งไอ้ข้างวัดเนี่ย
ครับ
อย่าซื้อแม้แต่ขายในวัด
ครับ
อย่าไปซื้อตามตลาดที่มีขายอยู่ทั่วไปตามตลาดนัดตลาดอะไรก็แล้วแต่
ครับอาจารย์
อย่าไปซื้ออย่าหาแม้แต่พระท่านเจตนาดีให้โยมมากิน
อืม
ไม่มีใครบอกเราได้ว่าตรงไหนปลอดภัยไม่ปลอดภัย
เช่น
พืชพันธุ์สมุนไพรที่มีอยู่ทั้งโลกใบนี้เนี่ยโดยเฉพาะเขตร้อนชื้นท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า
ครับ
ส่วนใหญ่มันมีรสเมาเบื่อคือมันมีพิษ
ใช่แล้วทุกคนก็ไม่รู้ด้วยวิธีจะ
ใช่
ล้างพิษออกอย่างไร
ก่อนเอามาทำยาเนี่ยเขาจะต้องสตุประสะฆ่าฤทธิ์ก็คือไปลดพิษมันลงแล้วถึงเอามาทำเป็นยาได้
ประสาทฆ่าฤทธิ์ แล้วก็ไม่ใช้ตัวเดียวด้วยนะครับอาจารย์ต้องไปปรุงแต่งกับตัวยาตัวอื่นๆด้วยมันถึงจะลดความเป็นกรดเป็นด่าง
ใช่ เหมือนกาวเครือแดงกาวเครืออะไรอย่างขาวเงี้ย
ขาว
ไปกินกันนักเนี่ยมันมีพิษนะครับ
มันเป็นเมาเบื่อครับอาจารย์
มันลดเมาเบื่อครับแล้วเราไม่รู้ว่าไอ้ต้นทางที่เขาผลิตมาถึงเราเขาสตุประสาฆ่าฤทธิ์หรือยังหรือคุณแค่ง่ายๆบดเสร็จ
อัดแคปซูล
กรอกแคปซูลขายมันเลย
อืม
ยาพิษทั้งนั้นครับ ก็มันยาพิษจริงๆอ่ะมันลดเมาเบื่อคือมันมีพิษอ่ะ
ใช่
หัวบุกหัวลอหัวกลอย
ถ้าร่างกายดี ถ้าร่างกายยังดีอยู่ร่างกายก็ขับออกได้แต่ถ้าเกิด
ขับก็ไม่หมด
ร่างกายยิ่งไม่ค่อยดีแล้วไปกินมันเป็นยาเมาเบื่อฤทธิ์ร้อนด้วยนะฮะอาจารย์
ใช่แล้วมันสะสมอยู่ในตับในไตทั้งนั้น นี่ไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โปรดกรุณา อย่าเสียตังค์โดยเอายาพิษเข้าบ้าน
อืมครับ
นี่พูดตรงๆเลยนะเอายาพิษเข้าบ้าน
ไม่ใช่เข้าบ้านครับเข้าตัวเองนะครับ
เอายาพิษเข้าตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแล้วฉันจะซื้อยาได้ยังไงหนึ่งไม่งั้นเขาจะมีเลขทะเบียนอย.ไปทำไม
ใช่ต้องดูข้างขวด
มีอย.ไหมมีอย.ก็ไม่พอดูว่าผลิตมา
ครับ โรงงาน
โรงงานที่เขาผลิตได้มาตรฐาน GMP หรือเปล่า
ใช่
ถึงจะถูกต้องที่สุดดีที่สุด
ใช่ครับ
แค่มีอย.ดูไม่พอนะสมัยนี้ผมอยู่ตรงนี้ผมรู้ดีอยู่
อืม
ว่ายาแต่ละอย่างมันอันตรายยังไงโดยเฉพาะเนี่ยพืชพันธุ์สมุนไพรที่เข้ายาจีนยาไทยเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะมาจากหัวเง่าราก
พวกนี้ก็เป็น
ซึ่งมันอยู่ใต้ดิน
มันก็ต้องอม มันเก็บทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุ
มันดูจากดินเนี่ย
สารพิษทุกอย่างจะเป็น
สารพิษอะไรอยู่ในนั้น
เก็บหมดเลย
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่ายาไทยยาจีนถ้าเผื่อเขาจะเอามาทำยาเนี่ยเขาจะมีการสตุโดยเฉพาะยาไทยยาจีนผมไม่พูดผมมีความรู้
ครับ
สตุประสะฆ่าฤทธิ์เสียก่อนจึงนำมาปรุงแต่งเป็นยาได้
ใช่ครับ
แล้ววิธีสตุประสะฆ่าฤทธิ์เพื่อให้พิษนั้นหายไปหรือหย่อนลงจะมาทำได้เนี่ย
มีขั้นตอนมีสเต็ปตั้งแต่ ชัดเจนมาก
เป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งมาก
ใช่ครับ
ผมเองรู้หมดเลย
เยอะครับ
นี่ไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็นไหมมัน ไม่ควรกินยังไง
อืม
ผมเห็นแล้ว ผมวันนั้นผมไปซื้อข้างวัดเลยอ่ะกลางเมืองนี่แหละ
ครับ
กลางกรุงเทพใกล้ๆสนามหลวง
ที่มีข่าว
ใกล้ๆสนามหลวง ผมไปซื้อมากาวเครือแดงผมหยิบมาขายนะขวด 180ผมก็ถามมีกี่แคปซูล30แคปซูลขาย
<laughs> ครับอาจารย์ โอ้โห
180แล้วถามว่านี่ผลิตเอง ปลอดภัยเนี่ยทำเองเลย แล้วผมก็ถามเขาว่า น้องเอามาบดเสร็จแล้วใส่เลยไหม ใช่พี่สะอาดรับรอง โอ้น่ากลัว
น่ากลัวดีครับอาจารย์
ไอ้คนขายยังไม่รู้เลยว่ามันมีพิษแต่ต้องไปสตุประสาฆ่าฤทธิ์ก่อนในกาวเครือแดงเนี่ย
ใช่
อยู่เฉยกินเข้าไปไม่ได้นะ
ตายนะครับอาจารย์
แล้วก็วางขายกันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้น <laughs> มันกลายเป็นมันเหมือนเกิดจากมันเกิดจากการที่เรามีการดูแลสุขภาพมีการยังไงเขาเรียกว่าสื่อ
มันไม่ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือคนกินเขาไม่มีความรู้เขาก็รักสุขภาพเขาเขาอยากเด่นก็ไม่มีใครมาบอกมากล่าวเขาตรงๆว่าไอ้ของอันตรายมันก็เยอะ
ใช่แล้วสื่อประโคมสุขภาพเหมือนกัน ใช่ครับ
อย่างยาที่ได้จากวัดเนี่ย
วัดเนี่ยนะครับ
วัดเนี่ยแหละเราก็ไม่รู้ว่าในหนึ่งตำรับที่เขาใส่มาเนี่ยตัวไหนมันมีฤทธิ์เมาเบื่อ
อืมแล้วเมาเบื่อเขาได้ทำการฆ่าลิสตุหรือเปล่า
แล้ว เขาจะ ใช่ คือไม่ได้ว่าพระท่านก็มีเจตนาดีหวังดีกับญาติโยมให้หายเจ็บไข้ได้ป่วย
ใช่ครับ
แต่ขบวนการผลิตเนี่ยสิ
มันสำคัญมากนะครับท่านผู้ชม สำคัญตรงที่ว่าถ้าเผื่อยาดีจริงอ่ะ ถ้ายาดียาสะอาดมีประสิทธิภาพมีคุณภาพก่อนถ้ายามีคุณภาพประสิทธิผลมันจะตามมา
ใช่ใช่
และความปลอดภัยท่านผู้ชมก็จะติดมันก็จะตามมาอีกทางหนึ่ง
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้พูดนะเหมือนบ่นมั้ยไม่ใช่อ่ะอยากบอกกล่าวสิ่งที่เป็นตรงไปตรงมาให้
ไม่ได้บท คือคนที่รักสุขภาพด้วยกันนะควรจะรู้ไว้อย่างหนึ่งด้านหนึ่งด้านหนึ่งว่ายาสมุนไพรมีทั้งประโยชน์และมีโทษ
รู้ไว้เลย มีหมดละครับ
แต่เพียงว่ากินยังไงให้รู้
ถูกต้องมาว่าอาการปวดเมื่อยปวดบวมกันต่อ
ประโยชน์เนาะแต่ ดึงกลับก่อนใช่ไหมกลับมาก่อน
กลับมาก่อนเดี๋ยวไม่จบกันตอนนี้
กลับมาก่อน ไม่จบกัน
ปวดเมื่อยตามเส้นเอ็น
อ่า
เวลาปวดเมื่อยเนี่ยมันปวดเมื่อยหลายแบบนะท่านผู้ชม
อ้าวเป็นยังไงครับอาจารย์
ปวดเมื่อยที่มาจากเส้นก็ได้ จากกระดูกก็ได้
อืม
จากพังผืดก็ได้
ครับ
จากกล้ามเนื้อก็ได้มันปวดเมื่อยเหมือนกันแต่มันปวดเมื่อยต่างอวัยวะกันนะ
อ้าว
อ้าว
ไม่เหมือนกันอีก
พอมันต่างอวัยวะกันเนี่ยรักษาไม่เหมือนกันอีกนะ
ครับ
ถ้าเผื่อปวดเมื่อยมาจากเส้นเอ็น รักษาแบบหนึ่ง
ครับ
พังผืดแบบหนึ่งกล้ามเนื้อแบบหนึ่งกระดูกแบบหนึ่งไม่เหมือนกันอีก ไม่ใช่ว่าปวดสักว่าปวดเมื่อยกินยาตัวนี้หายเหมือนกันหมดไม่ใช่ครับ
อ้าว
มันต้องไปหาเหตุก่อนว่าปวดเมื่อยปวดบวม ปวดอักเสบ
ปวดอักเสบนี่มาจากไหน
มันเกิดจากอวัยวะส่วนใด
ครับและอวัยวะแล้วก็ อวัยวะนั้นทำงานยังไง
เช
กำเริบหย่อนห่รือพิการ
น
ก็คืออย่างตับเนี่ยครับ
อธิบายลองอธิบาย
อย่างตับทำงานถ้ากำเริบก็แปลว่าเริ่มทำงานมากขึ้น หย่อนก็แปลว่าทำงานน้อยลงพิการก็คือไม่สามารถทำงานได้แล้ว
อ๋อ
นี่คืออาการลักษณะ
มันคอแตกคิวนะ
ครับ
พอพูดถึงเรื่องตับเมื่อวานนี้มาเลยครับ
<laughs> อ๋อนี่ออก
มาจากบ้านบึงชลบุรีครับ
บ้านบึงครับ
อายุ 31ตับเหลือแค่3
อืม
ใน 4แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านมีลูกมีหลาน
อืม
ที่เข้าวัยรุ่น แต่กินเท่าไหร่กินจนเปลืองตังเราอะ
ไม่หมดที่
แต่เนื้อไม่มี
ครับแห้งเมื่อวาน
ผอมมันอยู่นั่นน่ะ รีบโทรศัพท์มาเลยครับเบอร์อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ
02ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่
ใช่ครับ
วัยรุ่นผอมผิดนะ
ใช่ครับผิดเลยครับอาจารย์
ผิดเลยครับ
บางคนบอกโอ้กินไปแทบเยอะไม่รู้ไปอยู่ไหน
แล้วไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วก็แล้วมันไปอยู่ไหนอ่ะแล้วก็ปล่อยกันอย่างนั้นอ่ะ
แล้วไปอยู่ไหนล่ะ <laughs> ใช่ครับเออ
ไม่คิดจะทำอะไรกันสักอย่าง
เอออ๋อเมตาบอลิซึมดีครับ
นี่ไงครับ
กระบวนการย่อยอาหารดี
มาแล้วครับโรคตับครับ
ต้องระวังนะครับโรคเงียบ
มันมาเงียบๆมันมาไม่บอกไม่กล่าวด้วยนะ
ๆกินเท่าไหร่ก็กินได้ตลอดไม่รู้สึกว่าอิ่ม
ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็ไม่อ้วนด้วย
แล้วเดี๋ยวนี้คนเป็นตับมันเยอะ
โรคตับอันตราย
เยอะจนผิดสังเกต แล้ววัยรุ่นมักตับร้อน
ตับร้อนครับแลบ
ตับเนี่ยจะร้อนก่อน
แลบด้วย
ร้อนตับแลบไง
แลบแลบ
เพราะฉะนั้นถ้าลูกหลานท่านเนี่ยเบอร์เขาขึ้นให้ตลอดเวลา
<laughs> ครับ อืม
ผอมผิดสังเกตนะรีบโทรมาถาม
โทรมาถามก่อนว่ามีโอกาสมีโอกาสหรือมีความเสี่ยงไหมใช่ครับ
ใช่แล้วจะตรวจเบื้องต้นได้ยังไงจะทำยังไงกับมัน มาว่าปวดเมื่อยกันตอนนี้มันนอกเรื่องใช่ไหมครับอันนี้อีกอันนึงมันก็คืออะไร
ลมในเส้นประธาน
อาการพังผืดรัด
พังผืด
พังผืดรัดเส้นเอ็น
อ๋อ
พังผืดมันเข้าไปเกาะตามกล้ามเนื้อเส้นเอ็น
ใช่ครับเกิดจากการสะสม
มันก็ทำให้ปวดเมื่อยปวดบวมปวดอักเสบได้เช่นเดียวกัน
ครับ
มันเหมือนกับเส้นมันอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันพังผืดมันไปรัดอย่างเงี้ย
โอ้
ก็รักษาอีกแบบนึงอย่างนั้นต้อง
งัด
งัดเขี่ย
อืมครับ
เผาให้มันหย่อนหม
โอเคโอ้อีกแล้วเบรกสอง
ดตอน 2ครับเดี๋ยวสักครู่ครับพบกับเราใหม่ช่วงที่3สักครู่ครับ
เดี๋ยวพักเบรกสุดท้ายครับ